กลับเลยครับอาจารย์คมครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่าน
วันนี้ก็มาที่เราเรียกว่าเป็นหุ่นใช่ไหมฮะ เรียกหุ่นพระที่เราจะไปไว้ที่วัดเทพทรงธรรม
หุ่นพระหุ่นองค์พระ ครับผม
วันที่31วันที่1เนี่ยถือว่าเป็นวันมหามงคลของเรานะครับอาจารย์ ลักษณะของหุ่นนี้ผ่านขั้นตอนพิธีกรรมอะไรมาแล้วบ้างครับอาจารย์
ก็คือหนึ่งการปั้นหุ่นขี้ผึ้งนะ ปั้นกันด้วยขี้ผึ้งเป็นรูปองค์พระพุทธรูปหรือองค์พระประธานอุโบสถ พอปั้นหุ่นขี้ผึ้งเสร็จ ก็ถึงตอนเข้าหุ่นหรือเข้าปูนอย่างที่เห็นนี่แหละ ก็คือการเอาปูนนะ ไล่พอกหุ่นขี้ผึ้งชั้นหนึ่งก่อน จากนั้นมา ผูกเหล็ก ผูกเหล็กเนี่ยเป็นตารางเนี่ย ห่างกัน2 นิ้วสารทั้งองค์นะที่เห็นเป็นจุดๆนี่คือตารางเหล็กนะ สารคลุมทั้งองค์เสร็จแล้วก็พอกหุ่นไปทับทับทับจนคลุมเหล็กทั้งหมด นะ อันนี้ก็วิธีการการเข้าหุ่นหรือว่าพอกหุ่น เพื่อ ขั้นตอนต่อไปเวลาเราจะเททองจะหล่อ ก็คือการสุมหุ่นไล่ขี้ผึ้งออกเขาเรียกเอาสำลอกขี้ผึ้งออก นะก็วันที่26 ธันวาคมก็จะเคลื่อนย้ายหุ่นนี้ไปที่วัด เพื่อทำการขึ้นทนแล้วก่อเตา เมื่อก่อเตาเสร็จก็น่าจะประมาณวันที่29ก็จะเริ่มทำการเผาหุ่นสุมหุ่น ซึ่งจะต้องใช้ฟืนค่อนข้างมากเพราะว่าจะต้องสุมกัน3 วัน 3 คืนนะ ไล่เอาขี้ผึ้งที่อยู่ในหุ่นออกให้หมด ก็ฟืนน่าจะประมาณคันรถ10 ล้อนึงพอดีโดยประมาณนะ ทีนี้คณะช่างก็จะต้องไปนอนเฝ้าอยู่ที่โน่นเลย เพราะต้องใส่ฟืนอยู่ตลอด
เติมตลอด
เติมตลอด24 ชั่วโมงเลยนะเรียกว่าทิ้งกันไม่ได้เลย ที่ผึ้งมันโดนไฟมันก็จะเริ่มไหลออกไหลออกไหลออก ทีนี้มันก็จะเกิดช่องว่างระหว่างปูนกับขี้ผึ้ง เท่ากับความหนาของขี้ผึ้งที่เราตีแผ่นไว้ที่พอกเข้าไป อันนั้นแหละเป็นช่องที่ทองเหลืองที่เราหลอมละลายแล้วเทจะไหลลงไปแทนขี้ผึ้งนั้น เป็นอย่างนั้น
ไม่ใช่ว่าทองเหลือง 100% ในองค์พระไม่ใช่ใช่ไหมอาจารย์มี
มันก็จะโปร่งมันจะโปร่ง
เป็นช่องนะ เป็นองค์พระ
นะ
ตั้งชื่อพระ ว่าอะไรครับพุทธรูปองค์นี้
ชื่อจริงๆก็ยังไม่ได้ตั้งหรอกต้องให้มันสำเร็จเรียบร้อยก่อนนะ ก็แค่คิดเอาไว้เฉยๆคิดเอาไว้เฉยๆทีนี้ชื่อจริงๆเนี่ย
ว่าจะตั้งว่าอะไรครับ
เมื่อเราหาชื่อขึ้นมาสัก 2-3 ชื่อแล้วนะ ทีนี้เราก็ต้องเอาชื่อเนี้ยไปให้คณะกรรมการและชาวบ้านและคณะสงฆ์ในวัดพิจารณาเราเอาชื่อไหนกันดีเงี้ยนะ
ครับ
ก็ให้มันเป็นมงคลกับสถานที่นั่นแหละ ชื่อพุทธรูปโดยส่วนมากก็ตั้งในนามลักษณะที่ว่าให้เป็นมงคล มงคลกับบุคคลมงคลกับสถานที่นี่นะ
ครับ
บางทีเขาก็ให้เป็นมงคลกับเจ้าภาพที่ทำการ เป็น <coughs> ออกทุนทั้งหมด บางทีเขาก็ให้เป็นมงคลแก่วัดบางทีก็นามเป็นมงคลแก่สถานที่ สั้นๆเลยที่คิดเอาไว้ก็ พระพุทธมหามุนีศรีกำแพงเพชรเนี่ย
ชื่อก็ดีนะครับนั่นคือเขาอยู่จังหวัดกำแพงเพชรนะ
ใช่
ท่านอยู่กำแพงเพชรก็ตั้งชื่อว่าศรีกำแพงเพชรไปนะฮะ
ครับ
มหามุนีนะฮะ
มหามุนีก็หมายถึงพุทธเจ้าแหละ
พระเจ้านะฮะครับ
นะมหามุนีพุทธมหามุนีคือพุทธเจ้าศรีก็คือสิริมงคลและความดีงามความเจริญรุ่งเรือง กำแพงเพชรก็คือเมืองกำแพงเพชร
ท่านอาจารย์จะเริ่มเดินทางไปกำแพงเพชรเมื่อไหร่ฮะวันที่เท่าไหร่เข้าใจว่าไปพร้อมกัน
คือวันที่26เนี่ยก็จะติดตามคณะช่างไปดูความเรียบร้อยก่อน
ก็อยู่นั่นเลยนะฮะ
แล้วก็ไปดูเรื่องจัดสถานที่ด้วย
ครับ
นะ เพราะว่าปริมณฑลในพิธีเนี่ย บรรดาชาวบ้านและคณะกรรมการก็อาจจะ รู้ไม่ละเอียดหรือบางท่านก็ไม่รู้เงี้ยนะเราก็ต้องไปดูแลจัด
ครับ ครับ ครับ
ให้มันลงตัวเรียบร้อยดีก่อน
ครับ
แล้วก็จะเดินทางกลับแล้วจะไปทีก็วันที่30
อ๋อเดินทางกลับมาแล้วก็ไปอีกทีหนึ่ง
วันที่30ก็จะไปค้างที่นั่น30 31อยู่ที่นั่น
ครับ ครับ
บ่ายวันที่1ก็คือขึ้นปีใหม่นะ1 มกราคม69ประมาณบ่าย
ครับ
2 โมงก็ทำพิธีเททอง
ครับ
เททองเสร็จนะก็คาดว่าช่วงค่ำๆก็จะตีกลับ
ครับ
ก็จะกลับนะแล้วก็หุ่นพระนี่ก็ต้องเอากลับมาโรงงานเหมือนกัน
เอ้าเอากลับมาด้วยเหรอฮะ
ต้องเอามาแต่งนะ
อ๋อ
เทเสร็จแล้วเนี่ยมันต้องเอากลับมาแต่งอีกเป็นเดือนนะ มาขัด
อ๋อไม่ใช่ว่าเห็นกันเชียวมันอ๋อครับ
ไม่ใช่ ต้องเอามาขัดแต่งอีกเป็นเดือนๆจนกว่าจะเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์
ฮะ
ทีนี้ก็โน่นแหละประมาณเมษายนใกล้สงกรานต์ก็ถึงจะเอาเคลื่อนย้ายขึ้นไปส่ง
ก็ อ๋อ
ก็เอาไปฉลองสงกรานต์อีกรอบนึง
ครับ
ก่อนที่จะเอาเข้าในอุโบสถนะ ก็ให้โยมเขาร่วมกันฉลองสมโภช
ประตูทางเข้าอุโบสถนี่กว้าง
ก็น่าจะเข้าได้อยู่
น่าจะก็อยู่
จะติดบ้างก็เล็กน้อยเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องปกติถ้ามันติดนิ้วสองนิ้วเนี่ย ก็จะทำการ ตรงช่วงไหนที่มันติดก็ต้องเคาะทะลวงออกนะสกัดออกให้เอาพระเข้าได้
อ๋อ ครับ
แล้วเราก็มาซ่อมกันภายหลังอันนี้เป็นเรื่องปกติหลายๆสถานที่ก็แบบนี้ บางวัดต้องทุบวงกบประตูเลย
อ๋อครับ
เคยทำมาแล้วทุบวงกบออก แล้วก็ทำใหม่เสริมเข้าไปไม่มีปัญหาหรอก ทีนี้ท่านใดนะ ที่อยู่บริเวณใกล้เคียงหมู่บ้านตำบลใกล้เคียงหรือชาวกำแพงเพชรนะ ในวันขึ้นปีใหม่1 มกราคมนะที่จะถึงนี้อีกเดือนเศษเอง ก็ขอเชิญนะร่วมบุญร่วมกุศลร่วมเททองหล่อพระประธานกันที่วัดเทพทรงธรรมตำบลทรงธรรมอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะ ร่วมบุญร่วมกุศลซึ่งกันและกันท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดถ้ามีศักยภาพเดินทางได้ถือว่าไปร่วมทำบุญปีใหม่กัน นะปีใหม่นี่เราทำในสิ่งที่เป็นมงคลนะ ตลอดปีมันจะได้เกิดสิริมงคลกับตัวเราก็ไปร่วมสร้างพระเป็นพุทธบูชาฝากฝังไว้ในพุทธศาสนาพระประธานอุโบสถเนี่ยนานๆเราจะได้เทกันสักครั้งหนึ่ง ส่วนมากที่เทกันก็จะเป็นพระทั่วไป ไม่ใช่พระประธานอุโบสถนะเอาตั้งไว้ที่ศาลาบ้างเอาตั้งไว้ที่หอสวดมนต์บ้างอะไรบ้างจะเป็นแบบนี้ซะมาก แต่อุโบสถเนี่ยอย่าลืมนะโบสถ์หลังหนึ่งมีพระประธานองค์เดียว เดี๋ยวพอสร้างเสร็จแล้วเนี่ยอีกนับร้อยปีนะกว่าโบสถ์นั้นจะชำรุดทรุดโทรมได้สร้างองค์ใหม่ <laughs> บางทีสร้างโบสถ์ใหม่เขาก็เอาพระประธานองค์เดิมอีกนะ หรือว่าท่านใดที่อยากร่วมบุญแต่ไม่สามารถเดินทางมาร่วมบุญได้ก็สามารถ โอนเงินทำบุญเข้าบัญชีเป็นบัญชีวัดโดยตรง นะไม่ต้องมาผ่านของสำนักโอนเข้าบัญชีวัดไปเลย แล้วก็ถ้าจะสอบถามรายละเอียดต่างๆก็นี่คณะกรรมการ
ครับ
ผู้ดำเนินการนะ เป็นเหมือนจะเป็นเจ้าหน้าที่อบต.นะ ถามได้เลยรายละเอียดอะไรยังไงนะ
มันก็มีคำถามเกิดขึ้นนะครับว่าทำไมท่านอาจารย์คมไม่ นำพระสำเร็จรูปไปไว้ที่วัดเลยครับอาจารย์
โอ้พระสำเร็จรูปมันก็ได้นะจริงๆแล้วพระสำเร็จรูปราคาถูก องค์นี้อยู่ที่ประมาณ 700,000 บาทขึ้นลง แต่ถ้าพระสำเร็จรูปองค์นี้ไม่เกิน 400,000 บาท
โอ้ต่างกันเยอะเลย
ต่างกันเยอะเดี๋ยวจะเรียกว่าครึ่งๆก็ได้นะครึ่งๆก็ได้นะ แต่ทีนี้มันก็อย่างว่าแหละ มันชาวบ้าน <coughs> ที่อยู่บริเวณนั้นไม่ได้มีโอกาสร่วมบุญร่วมกุศลกันนะ ไม่ได้มีโอกาสร่วมบุญร่วมกุศลถ้าเราทำพิธีกรรมการเททองหล่อกันที่วัดเนี่ย ชาวบ้าน <coughs> ที่อยู่ที่นั่นหรือบริเวณใกล้เคียงเขาจะได้มาร่วมบุญร่วมกุศลกันนะได้มาอธิษฐานบุญร่วมกัน แล้วโดยเฉพาะถ้าตามความเชื่อพระที่ซื้อสำเร็จจากโรงงานไปนะจะไม่ค่อยมีความศักดิ์สิทธิ์เหตุเพราะว่าพุทธไทยเนี่ยนับถือพระพุทธรูป ในเชิงของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เราไม่ได้นับถือเหมือนเชิงสัญลักษณ์นะพุทธรูปเนี่ยมันจะเป็นเชิงสัญลักษณ์ก็คือเป็นแค่ตัวแทนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กับอีกอย่างหนึ่งการนับถือแบบ ท่านศักดิ์สิทธิ์ ถ้าหากว่าไม่ผ่านพิธีกรรม ตามหลักไสยศาสตร์ ให้ถูกต้องเนี่ยความศักดิ์สิทธิ์มันก็ไม่เกิด แค่เราไปมีตังค์เราไปซื้อจากร้านจากโรงงานมาก็เอาไปตั้งไว้เฉยๆเนี่ย มันไม่ได้มีพิธีกรรมอะไร
ครับ
แต่ถ้าพิธีกรรมการเททองการหล่อมันผ่านพิธีกรรมทุกขั้นตอน อันดับแรกคือฤกษ์ยาม ต้องได้ฤกษ์ยามสอง การบวงสรวง สามการอธิษฐานจิตต้องมีพระเกจิคณาจารย์มานั่งปกสี่ทิศนั่งอธิษฐานจิตนะคือพิธีกรรมแต่ละตอนละตอนละตอนจนกระทั่งจบพิธีกรรมจนกระทั่งขั้นตอนสุดท้ายเอาไปประดิษฐานไว้ในบน ฐานจุกชีแล้วก็ต้องมีการเบิกพระเนตรอีกนะอันนี้เราก็คือ เราเชื่อเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ไง ถ้าทำได้ถูกต้องอานุภาพความศักดิ์สิทธิ์มันก็มีมันก็บังเกิดขึ้นเป็นอย่างนั้น